เป็นผู้ว่าก่อน ผมจะคืนความทุกข์ให้กรุงเทพเอง พ่อแม่พี่น้องให้โอกาสผม ถ้าเลือกผมเป็นผู้ว่านี่ มอเตอร์ไซค์ซ้อนสี่ไม่ใส่หมวกตำรวจก็ไม่จับ ผมจะยกเลิกกฎจราจรไม่ต้องมีไฟไฟแดงวิ่งไฟเขียวยาวๆไป อะไรนะตำรวจมองแล้วขึ้นเงินเดือนตำรวจเดือนละล้านห้าไป ตำรวจมีเมียน้อยได้ตามใจชอบ เฮ้ยพวกเราหนีแล้ว นโยบายของผมใส่ล้อมแม็กให้แท็กซี่ทุกคัน แท็กซี่ทุกคันมิเตอร์สตาร์ทกิโลแรกพันแปดเลย แต่ไม่ต้องกลัวว่าแพงเพราะว่าเงินเดือนปริญญาตรีสตาร์ทที่ล้านห้าต่อเดือน ไม่มีการเก็บภาษี วัยรุ่นไม่ต้องเรียนหนังสือรัฐบาลเลี้ยงท่านได้ เราจะสร้างลานยาเสพติดต้านภัยกีฬา พอทีพูดสลับกันสะพานลอยที่ท่านยืนนี่จะติดแอร์ทั้งหมดเลย เราจะมีนโยบายหนึ่งซอยหนึ่งล้านเกมให้วัยรุ่นเล่นเกมทั้งวัน มีกล้องวงจรปิดทุกเสาไฟฟ้ากล้องเยอะอย่างกับบ้าน เอ เอฟ เลย ถ้าฝนตกรถติดไม่ต้องห่วงเราจะสร้างหลังคาคุมถนนทุกที่ ขอให้เลือกผมเป็นผู้ว่าถ้ากล้าเลือกผมก็กล้าทำ ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องขอโอกาสขอโอกาสไปแล้วบอกมือ bye bye ให้กำลังใจ นโยบายนี้เป็นจริงได้แน่ถ้ากล้าเลือกก็กล้าทำ ขอกำลังใจพ่อแม่พี่น้องหน่อย
เอาไปเลย
พ่อแม่พี่น้องเลือกผม รับรองมา
รับรองฮา